ดีครับ เห็นเห็นกันอยู่ครับว่าเป็น Camry ครับ ใครๆก็คงรู้จัก จะบอกว่าสำหรับลูกค้าที่พลาดคันที่แล้วไปนะ คันนี้เพิ่งมาใหม่สดสดร้อนร้อนๆครับ คันนี้ปี ศูนย์เก้า จดทะเบียนปี สิบ เป็นรุ่นที่เรียกกันว่า Minor Change แล้วครับ
พี่อ้นคันนี้ที่เพิ่งหิ้วมาเลยใช่ไหมพี่
เพิ่งซื้อเข้ามาสดสดร้อนร้อนๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่า ให้ชี้ให้ดูแบบความเรียวๆเลยว่า โอเค อย่างกันชนหน้าเนี่ย ต้องไปเก็บสีใหม่ อันนี้พูดเลยเพราะมันมีรอยถลอกอะไรมา มาส้มมา มาใกล้ๆมา
เอาแบบเร็วๆเลย
เรียวๆเลย เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ ตรงด้านนู้นอ่ะเออ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายครับ
มา เชิญครับ
มีนิดหน่อย
ถ่ายให้เห็นความเรียวเลยครับ
อืม เรียวๆแต่ไม่ใช่แบบว่าตุ้มตามแบบ
เพิ่ง ไม่ใช่ตุ้มต้ามอะไรมาครับ คือจะบอกอย่างนี้ เหตุผลที่เราถ่ายรีวิวคันนี้ทั้งทั้งที่จะเก็บงานเก็บสีชิ้นนี้ก่อนก็ทำได้ครับ แต่เราไม่ทำนะคำว่าไม่ทำคืออยากให้เห็นความเรียวจริงๆ ว่าตอนซื้อมามันเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่เก็บให้
ครับ
เรื่องของเรื่องคือเห็นว่าตอนนี้มันใกล้สงกรานต์แล้วเนี่ย วันมะรืนก็สงกรานต์ละ ฉะนั้นโอเค เราส่งเข้าอู่ไม่ทันอยู่แล้ว แต่เราถ่ายให้ดูความเรียวว่าเลยก่อนเลย โอเคป่ะ แล้วก็คันนี้ยังเพิ่งซื้อมายังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐานของเรา ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกัน เราเปลี่ยนให้ทุกคันอยู่แล้ว แต่อยากให้เห็นความความเรียวๆชัดๆ
ว่าเราเล่นรถแบบนี้
เล่นรถสวยอย่างเดียวนะครับอ่ะแล้วก็คันนี้ไม่เคยแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์ได้ดูทุกอย่างไม่ต้องห่วงครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ G นะครับ สองจุดศูนย์ G ปลายปี ศูนย์เก้า จดทะเบียนปี สิบ เป็นโฉมที่เรียกว่า minor change แล้ว เอ่อ ได้ไอ้นี่นะเนาะ ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เบาะไอ้เขาเรียกอะไรวะ ไอ้ม่านไฟฟ้า
ม่านไฟฟ้า
ตัวนี้มีม่านไฟฟ้าแล้วนะครับ และเดี๋ยวเปิดให้ดูล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่เคยติดแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าพบว่าเคยติดแก๊สยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนครับ เอาละครับมามามาจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ภายในก่อนไหม
ได้ครับพี่อ้น
ภายในก่อนเลยครับอ่ะเชิญเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปสตาร์ทเครื่องอะไรอ่ะเฟเมยรบกวนหน่อยเดินเข้าไปภายในก่อนเลย แล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับ จะแกะให้ดูทุกอย่างว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหวล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะเข้าไปถ่ายภายในก่อน อันนี้บอกเลยนะ ยังไม่ได้cleansing แบบเต็มระบบ นี่คือเรียวๆจริงๆอ่ะซื้อมาพูดง่ายๆ ซื้อมาเสร็จแวะล้างรถกี่บาทวะร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบบาทแล้วถ่ายเลยนะครับ มา อ่ะเข้าไปดูภายในก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแกะตะเข็บทีเดียวเชิญครับส้มอ่ะส้มเข้าไปก่อนเลย เลขไมล์แท้แท้หนึ่งแสนเก้าหมื่นนี่ห้าพันเก้าร้อย
เก้าหมื่น
สิบแปดกิโล พูดกันง่ายๆไมล์แสนเก้าแท้แท้ครับ สภาพนี้คือเรียวๆเลยนะครับ เพิ่งซื้อมานี่กุญแจสำรองครบทุกดอกเลยอ่ะส้มมาถ่ายดีมา อ่ะนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมมองเห็นปะหนึ่งสองสาม กุญแจสำรองครบจะบอกว่าที่เต็นท์เราอะเวลาเราซื้อรถมาจากลูกค้าเนี่ยถ้าคันไหนเราก็จะพยายามขออะไรให้มาได้ให้มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อของเราอะเนาะ นะครับอย่างคันนี้ลูกค้าน่ารักมาก เก็บไว้ครบเลย
ใช่ครับ
นะ
ครบถ้วน
ครบถ้วนเลยครับ เก็บเป็นพวงองุ่นเลยครับ
<laughs>
อ่ะ เอออ่ะให้น้องรบกวนส้มถ่ายเบาะหลังเสร็จแล้วรบกวนส้มถ่ายม่านทีเดี๋ยวพี่เปิดให้
นี่ ถ่ายบานหลังให้หน่อย
ดูม่านหลังนะจ๊ะเอายังส้มถ่ายอยู่ปะ อ่ะเปิดเลย ดูไฮโซพรีเมียมมาก มันพรีเมียมในราคาสามแสนกว่าบาทเนี่ยอันนี้ดู เรียกว่าคุณภาพมันเกินราคาไปไกลแล้วเพราะโฉมนี้ราคามันก็หล่นลงมา เยอะมากละ นะครับ คันนี้ยางใหม่ด้วยเดี๋ยวได้ดูไม่ต้องห่วงคราวนี้ครับ คราวนี้ครับระหว่างที่จะไปข้างหน้าพี่ขออนุญาตจะได้เดินไปไม่เสียเวลา เดี๋ยวพี่แกะตะเข็บให้ดูก่อนเลยครับแล้วจะแกะทุกบานด้วยแล้วค่อยไปหน้าและท้าย นี่เลย ตะเข็บต่างๆเดิมเดิม ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวล้านเปอร์เซ็นต์ส่วนรอยครูดที่กันชนหน้าอันนั้นเชื่อว่า จะอย่าบอกว่ารถชนนะ พูดกันตามตรงอ่ะมันคือคนเราใช้งานมันก็ต้องมีไปเบียดกระถางมีอะไรกันบ้างซึ่งเดี๋ยวกันชนหน้าเราเก็บสีให้อยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกไงครับเลือกที่จะถ่ายรีวิวให้เห็นอย่างแบบ
ครับ
แบบเรียวๆเลย นี่ นี่ครับนี่เลย ส้มเมอร์เดี๋ยวมาถ่ายเสาด้วยมา อ่ะไม่ต้องตัดช็อตไม่ต้องตัดช็อต นะครับ ยางใหม่ๆเลยอ่ะส้มถ่ายนี่ถ่ายบานเสาเลย นี่ เนี่ยตามมือเลย นี่ครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้ารถนะครับไปส้มไม่ต้องตัดช็อตไม่ต้องตัดช็อต ค่อยๆเดินไป อ่า เบาะไฟฟ้าใช้งานปกติเลยนะจ๊ะ โอเคป่ะอ่ะต้องเลื่อนให้ดูไหมเลื่อนเนาะเลื่อนเนาะ
เลื่อนไหนก็ได้ค่ะ
โอเคโอเคเนาะไหนๆก็นี่นะ อ่ะเลื่อนเลย นะครับ อ่ะระหว่างที่พี่เปิดฝากระโปรงให้รบกวนครับน้องเจช่วยไปด้านซ้ายทีครับ
ได้ครับ
เพื่อที่จะบอกลูกค้าว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวล้านเปอร์เซ็นต์ลูกค้าอย่าเพิ่งเชื่อคนเราเนี่ยมันพูดอะไรมันพูดได้หมดอะดูด้วยตาตัวเองดีกว่าครับปาส้มค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ
มาครับแกะไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ใช่ครับไปแกะล้อไว้แล้วครับ ส้มเอ้ยรบกวนอย่าลืมถ่ายถ่ายเนี่ยถ่ายเพลทด้วยนะ
นี่ เพจ
รู้ไหมทำไมต้องถ่ายเพลท เพราะว่าลูกค้าที่ดูอยู่เนี่ย เอฟ ซี เราทั้งหลายเนี่ย หลายคนครับจะซื้อรถมือสอง ก็ต้องกลัวว่าเต็นท์รถมันจะย้อมแมวหรือเปล่าหลอกอะไรหรือเปล่าฉะนั้น นะครับเอาให้สบายใจเปิด ดูได้เลย
นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลย นี่ อ่า ด้านหลัง เดิมๆสวยๆ อ่าส้มถ่ายเพจด้วย นี่นะครับเพจ นี่ให้ เอฟ ซี ดูกันชัดๆเลย
เนี่ยเช็ค
เลขเครื่องเลขตัวถัง
ดูได้หมด
ปีผลิต ตัวถังเป็นปีศูนย์เก้าแต่จดปีหนึ่งศูนย์
ออกรถปีหนึ่งศูนย์
ครับ
เป็นตัว minor change แล้ว
แต่เป็น minor change
มามามาอ่ะแล้วขออนุญาตซเบย
ค่ะ
มามาอ่ะเลื่อนเนาะ โอเคป่ะ
ใช้งานได้ครบ
ครับดูดูดูเบาะนะครับอย่าดูกางเกงผมนะครับ
<laughs>
ดูสภาพสภาพ พอดีร้อนครับแต่งตัวสบายๆครับ อ่ะ <laughs> ทำไมครับ
สภาพเมียเจ้าของเต็นท์ค่ะ
สภาพ สภาพไม่น่าเชื่อถือต่อครับเชิญครับ
ภายนงภายใน
ชอบ
สวย
รถราคาสามแสนกว่าบาทที่มีม่านที่มันแน่นอนจริง
อันนี้ สุดแล้ว
ใช่
ออปชันนี้สุดแล้ว
แล้วโฉมเนี้ยนี่นี่มีมีม่านข้างด้วยนะ
ม่านม่านข้างก็มีนะ
แต่ม่านข้างอันเนี้ยอันนี้มือนะครับ อันนี้มือธรรมดาเนาะ นะครับ นี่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 ดูนี่ครับ นี่เดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวรบกวนหน่อยครับ
ได้ครับ
อ่า คำว่าลุกผู้บริหารครับขออนุญาตครับส้มไปด้านนู้นป่ะ เดี๋ยวพี่จะนั่งเป็นผู้บริหารด้วยสภาพอย่างนี้แหละ
<laughs>
นี่แล้วเดี๋ยวพี่จะนั่งเป็นผู้บริหารนะ คือจะบอกว่าโฉมเนี้ย รถนะครับรถมือสองอ่ะบางโฉมอ่ะ มันหล่อตรงคนขับแต่อย่างโฉมเนี้ยคนนั่งหลังหล่อด้วย
ใช่ครับ
มัน feel แบบผู้บริหารได้อ่ะในในราคา
ในราคานี้
ราคาไม่ต้องผู้บริหารอ่ะ อ่ะขออนุญาตนะเนี่ยครับ เนี่ยม่านหลังมี
อ่า
ม่านข้างมีม่านหลังเป็นไฟฟ้าเนาะเป็น minor change แล้ว
แอร์หลังอีก
เออแอร์หลังด้วยแอร์หลังด้วย
นี่แอร์หลังด้วย
แอร์โซเบย จ๋า
ใช้งานปกติไหม
ไม่ปกติครับมันหนาว คือส้มต้องการให้พี่ตอบนี้นะ ใช้งานไม่ปกติครับ เพราะอะไรหรออ๋อมันหนาวครับ
หนาวเกินไป
มันหนาวเกินไปครับ ไหนๆก็อยู่ท้ายรถละมา มาดูดูท้ายรถก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูห้องเครื่องทีเดียวก็ได้มามาเพราะต้องการให้เห็นว่า ไม่เคยติดแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวน้องเจรบกวนหน่อยครับ มามามา นี่ เห็นกันชัดๆเลยใบปัดน้ำฝนเพิ่งเปลี่ยนด้วยเนี่ยขออนุญาตครับนี่นี่นี่
ใช่ครับใบปัดเพิ่งเปลี่ยน
เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนอันนี้ไม่ใช่ผมไปแวะซื้อไปเก็บของเก่ามาขายไม่ใช่นะเจอ คือ
เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อเฮ้ยมึงไปเก็บของเก่ามาขายเพราะว่าอะไรเงี้ยเอออ่ะนี่ดูนะต่อต่อต่อ มาดูสัน
ดูสันตะเข็บเม็ดอาร์ค
ตะเข็บ เม็ดอาร์คต่างๆอ่ะไปฝั่งขวามือก่อนก็แล้วกันเนาะ
นี่ สวยๆเลยรางน้ำ สวยๆเรียบ
แล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายมือ ค่อยจะลื้อหลังให้ดูทีเดียว นี่ ไม่มีตุ้มตามและต่อไปคือขออนุญาตครับขออนุญาต เปิดนี่เลย หนึ่งชั้น
ๆอืม
ผมมันหนักหน่อยเว้ยเดี๋ยวนะ
ปึ๊บนี่มัน
นี่ต้องหมุนตรงนี้ก่อนนะครับ
ต้องหมุนตอนนี้ก่อน
ถ้าเป็นพวกเอาติสอะไรพวกนี้มันไม่ต้องเนาะมันมันยกได้เลย
ใช่ครับเปิดได้เลย
ใช่มา
แต่จริงๆแคมรี่ถ้าไม่เดิมจริงนี่ก็หาไม่ได้นะไอ้ที่ปิดไม้ตัวเนี้ย
นี่เลย ใช่ เนี่ยขออนุญาตเนี่ยไอ้ที่ปิดเนี่ยส่วนมากมันชอบหาย
มีสองตัว ใช่ นี่แม่แรง
อ่ะอ่ะส้มไปถ่ายแม่แรงชุดแม่แรงก่อนปะ
อยู่ นี่
น้องเจครับ
ครับพี่
ตกใจครับไอ้ซีนขาวๆนั่นมันมีไว้ทำไมอะครับ
โหของดีเลยครับของดีโรงงานเลย
แล้วมันแล้วถ้ามันสมมุตินะครับ ว่าไปเปิดท้ายรถใครเขานะ
ครับ
แล้วเปิดมามันมันไม่มีอะทำไงอะ
ไม่มีก็ไม่เดิมละ
อืม
ตูมตามมันเนี่ย
ตุมตามแน่
ตุ้มต้ามมาแน่นะ
ก็ต้องเข้าถึงนี่นะถ้าไม่มี
ไม่ไม่มีก็น่าจะลึกมานะ แต่อย่างเงี้ยดูดิ
อยู่ครบหมด
เห็นเนี่ยเห็นมือเห็นนิ้วไหมเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่ ส้มหัวเราะอะไร ส้ม
ต้นบุรีพี่อ้นเหรอ
ส้มบูลลี่เหรอ
เงี้ยวเงี้ยว
อ่า นะครับ
อืม
เห็นกันชัดๆนะเนี่ยตะขงตะเข็บเนี่ย แล้วก็ที่เราเปิดให้ดูแบบนี้เลยเนี่ยคือให้เห็นเห็นเลยว่ามันไม่เคยแก๊สนะครับ นี่พูดตรงๆนะซื้อมายังไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ขัดสียังไม่ได้อะไรเลยนะ
ใช่ครับ
นี่คือเรียวๆจริงๆล้างรถร้อยหกสิบบาท แล้วถ่ายเลยเนี่ยซัดเลยเนี่ยอ่ะ มาครับอ๋อลืมครับปิดก่อนครับ ไอ้ฝานี้ของหายากด้วยครับน้องเจนรบกวน ใช่ แล้ว book service ยังอยู่ด้วย
ใช่ครับ book service อยู่ครบ
อ่ะเดี๋ยวงั้นพี่ทิ้งเจไว้ตรงนี้นะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้
ขออนุญาตครับ <laughs> ทิ้งไว้กลางทาง นี่ นี่ เจ้าของเดิมยังเก็บ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่เหรอโอเคนี่ ยังเก็บไว้อยู่เลยนะเดี๋ยวพี่เอาไว้ในรถไว้ให้นะ โอเคไปเจอกันหน้ารถครับไป
ก่อนไปหน้ารถเดี๋ยวแวะดูล้อแม็กกับยางก่อนครับ
แวะนะครับเหมือน
แวะครับ
เหมือนไปพัทยาแล้วต้องแวะไอ้ตรง
แวะไอ้แม็กจุดพักรถเนี่ย
<laughs> อันนี้แวะจุดพักรถนะครับ
แวะก่อน
นี่
<laughs> นี่
นี่
กูดเยีย
อันนี้เปลี่ยนมาใหม่ๆเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับ
ใช่ครับ เปลี่ยนมาใหม่ๆเลย
เดี๋ยวไม่เชื่ออีก
ครับ
คนเราเดี๋ยวหาว่าหลอกมามามาส้มเอ้ยมามาตบเอ็งรบกวนหน่อยขยับมันนี่นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่ ใช้อีกยาวๆเลยครับ
สัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ด
ปีสองพันยี่สิบสอง เปลี่ยนมาครึ่งปี
ครับ
นะครับใหม่ๆเลยครับ
ดอกยังเต็มแน่น
โอ้โห เต็มอึบเลยครับ แล้วจะบอกว่ารถยางที่ไซส์อย่างเงี้ยแม่งโคตรทนอ่ะ
ๆใช่
มันไม่ใช่แบบ feel รถซิ่งยางบางอ่ะ
ใช่ครับแก้มอ้วนเนี่ย
แก้มอวบๆเนี่ย
นุ่มด้วย
<laughs> บอกเลยฮะภาษาชาวบ้านเลยนะบักอึด บักอึดมากมา ท้ายก็ดูแล้วมาซ่อมไปเดินไปหน้ารถเลยปะ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปเพิ่งซื้อมาแวะล้างดูดฝุ่นกี่บาทนะร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบครับ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทอ่ะส้มมาทางนี้ก่อนมา นี่คือยังไม่ได้ล้าง cleansing เต็มระบบนะบอกตรงๆ แต่แค่นี้ก็โคตรผ่องแล้วครับ มาดูนี่อย่าเพิ่งไปไหนหยุดตรงนี้ sitting here นี่ mark ตะเข็บเดิมๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูได้เลยเนี่ย mark ตะเข็บต่างๆเดิมๆนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่มๆอันนี้เราไม่ได้พูดเกินจริงเราจะไม่มีการพูดเกินจริงเด็ดขาดนะครับแต่ในเมื่อมันเดินนิ่งๆจะให้บอกว่าเดินปุ๊บปั๊บได้ยังไง
ใช่ครับ เดินนิ่งจริง
ใช่ แล้วเดี๋ยวอ้อมไปถ่ายนี่นี่เอามาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนนี่ถ่ายคานถ่ายแล้วนี่ถ่ายไปเลย
ๆนี่คันหน้า รูกลมหมด
ใช่
ไม่มีห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม
ไม่มีครับ
กลมหมด ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนคันหน้าเดิม
เดิมทั้งท่อนครับ
ใช่ครับ
เดิมทั้งท่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเดินไปฝั่งนู้นกันอ่ะส้มเดินอ้อมไป บาย
อ่า
ดูได้เลยครับ มาตามพี่มานี่มานี่มา นี่เลย นี่เลย ส่วนเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์จะบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้าขออนุญาตไปเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับลูกค้าที่จะมาซื้อเนี่ย วันที่มาซื้อเนี่ยนะหรือให้เอารถเราเอารถไปส่งเนี่ยผมท้าเลยเดี๋ยวดึงดูด้วยกันเลยเพราะเราเปลี่ยนจริงๆนะครับแค่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เพราะเพิ่งซื้อมาเนี่ย
ใช่ครับ เพิ่งซื้อมาเลย
เออ นี่ดูเลย
นี่
สติกเกอร์ caution สติกเกอร์อะไรต่างๆมอก
มอก
สติกเกอร์น้ำยา
น้ำยาแอร์
เครื่องปรับอากาศนะครับต่างๆ ครบ
ครบหมดครับ
ฝากระโปรงต่างๆเดิมๆรูกลมๆตามสูตรตะขงตะเข็บต่างๆเดิมๆครับ นะ อยากให้เห็นความเป็นนี่จังเลยมานี่มานี่มาเข้ามาอีกที นี่คือเสียงเครื่องยนต์เดินเรียบๆนิ่งๆอย่างรถที่เป็นเลขไมล์แท้ๆแบบเนี้ย สภาพเครื่องยนต์สภาพภายในนะครับอะไรต่างๆมันจะ สัมพันธ์กันอะ
ใช่ครับ
โอเคไหม นี่คือสิ่งที่เวลาลูกค้าจะซื้อรถมือสองกรุณาให้ความสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับมันจะแมทช์กันอะ
ใช่ครับ
นะเอาล่ะขออนุญาตครับปิดก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูนี่ต่อ มา มาดูภายในต่ออีกหน่อยกันมา ล้อยางเราบอกไปแล้วเนาะ แม็กเดิมยางใหม่ มาเข้าไปดูภายใน ส้มถ่ายแผงประตูอะไรทีวะ แล้วก็เมื่อกี้ข้างข้างล่างเองถ่ายตรงเพลทอ่ะแกถ่ายนี่แล้วใช่ปะ ถ่ายเสา
ยังเลยค่ะ
ยังใช่ไหมอ่าโอเคว่าแล้วเห็นไหมห้ามลืม ย้ำนะครับคันนี้ปีศูนย์ปลายปีศูนย์เก้าจดทะเบียน
ปีหนึ่งศูนย์
ปีหนึ่งศูนย์เป็นรุ่น minor change แล้ว แล้วรุ่น minor change เนี่ย มันมีจุดที่แตกต่างกันหลักๆเลยไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้า
ครับ
ครับ
กระจังหน้านิดนึง
กระจังหน้าหน่อยนึง
แต่เห็นชัดๆก็ไฟท้าย
ใช่มันคนละเหมือนเบ้ามันคนละทรงกันน่ะ
คนละทรงกัน
คนละทรงกันเลย อ่ะสมัยรบกวนหน่อยถ่ายถ่ายแผงประตูทุกบานเลย นะครับ
ฝั่งนู้นค่ะเดี๋ยวค่ะ
ฝั่งนู้นถ่ายแล้วใช่ป่ะส้มถ่ายเสายัง
เรียบร้อย
โอเค เอาละเดี๋ยวไปแจ้งราคากันครับ นะครับอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิป นะว่าอันเนี้ยเพิ่งซื้อเข้ามาเนี่ยแล้วแล้วก็แวะล้างรถหนึ่งร้อยหกสิบบาท นะครับฉะนั้นสีเดี๋ยวคือสีมันเต็มอยู่แล้วมีกันชนหน้าชิ้นเดียวนะแต่ว่ายังไม่ได้ขัดสีเอาให้ วิงวิงอ่ะนะครับกำลังจะไปทำเนี่ยนะแล้วก็ขออนุญาตบอกอย่างนี้สำหรับลูกค้าที่พลาดคันที่แล้วไปเพราะว่าคลิปที่แล้วคนก็ดูพอสมควรก็หมื่นหมื่นหน่อยๆเอาเอาเอาสถิติวันนี้แล้วกันนะ
ครับ
หมื่นหน่อยๆฉะนั้น ถ้าพลาดคันที่แล้วไปซึ่งเคยโทรกลับมาหาผมหรือน้องส้มก็ว่ากันไปไม่เป็นไรครับพลาดไปแล้วมันก็คือพลาดไปแล้วเนาะ
ใช่ครับย้อนไม่ได้แล้ว
มัน มันคงทำอะไรไม่ได้ครับฉะนั้นคุยที่อันที่มาใหม่ดีกว่า
ครับ
นะครับคันนี้ครับเงินสดนะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ต สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ต
แล้วผ่อนนะครับพี่อ้น
ถ้าผ่อนออกรถ แปดพันแปดร้อย บาทครับ
ครับ
ส่งหกปีตกแล้วเดือนละประมาณ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทไม่เกิน หกพันห้าร้อย ครับ โอเคคันนี้ดูรีวิวทุกอย่างเห็นกันอย่างเรียวๆเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเค หลังจากวันนี้ ก็คือพรุ่งนี้แหละ ก่อนก่อนจะปิดสงกรานต์เนี่ยนะครับเราจะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวให้ลูกค้าครบถ้วน นะจ๊ะแล้วก็สีกันชนหน้าที่มันมีรอยอีกคุดๆเนี่ยนะโอเค และจะบอกว่าที่เต็นท์เรารถบ้านโลมาน้อยจัดส่งรถให้ลูกค้าทุกคัน ฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศ ขอย้ำราคาอีกที เงินสด สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ต ส่วนเงินผ่อนออกรถ แปดพันแปดร้อย ส่งหกปีเดือนละเกือบเกือบ หกพันห้าร้อย บาทหกปีนะครับทุกเดือนเสมอกันทุกเดือนนะครับ เท่ากันทุกเดือนนะฮะไม่เกิน หกพันห้าร้อย บาทครับเอาละครับติดต่อกันยังไง เชิญแอดมินส้มครับ
ได้ค่ะ เบอร์แอดมินส้มนะคะ สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ค่ะ หรือโทรหาพี่อ้นได้เลยค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 อ่ะก่อนจะไปคนเราอะเวลาจะเสียตังค์อะไรสักอย่างมันต้องรู้ว่าเสียตังค์แล้วได้อะไร เอาละเห็นเห็นอยู่แล้ว โตโยต้า Camry โฉมนี้คงไม่ต้องพูดสรรพคุณกันเยอะอ่ะพูดสเปคของคันนี้เลยดีกว่านะ เลขไมล์ แสนเก้าหมื่นห้าพันกว่าโลแท้แท้ ตัวถังตะเข็บซอกซุ้ม คาน ฝากระโปรงอะไรต่างๆเดิมเดิมประตงประตูเนี่ยเสาเนี่ยเดิมเดิมทั้งลำปลายปีศูนย์เก้าจดทะเบียนหนึ่งศูนย์ย้ำอีกทีเพราะราคานี้โคตรเล้าใจ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ตผ่อนใช่ไหมผ่อนใช่ไหมออกรถแปดพันแปดร้อย
ใช่แล้ว
ส่งหกปีเสมอกันทุกเดือนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทมีทอน ขอเบอร์แอดมินส้มอีกทีเผื่อลูกค้าจะแอดไลน์หา
ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ สาม สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ค่ะ
หรือเบอร์พี่อ้น ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับ ตอนนั่งมาแอร์หนาวไหม
หนาวมากค่ะ
นะแต่อันนึงที่จะบอกลูกค้าครับก่อนที่จะ say goodbye กันนะครับ ขอกันตรงๆจะไหว้สวยๆจริงๆครับ สิ่งที่จะขอไม่ได้ขออะไรครับ แต่ขอว่าถ้าลูกค้าที่ดูแล้วพร้อมซื้อแล้วเราค่อยนัดกันนะ แต่ถ้าดูแล้วยังไม่พร้อมก็ขอบพระคุณแต่ยังไม่ต้องติดต่อมานะขอจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้เจอปัญหาคือโทรนัดแล้วแบบมั่วซั่วเยอะมากฉะนั้นขอกันตรงๆอย่าง นะเราคนไทยด้วยกันน่ะ นะถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งนัดขอแค่นี้แหละครับ นะซึ่งขอกันตรงๆแค่นี้แหละ ขอบพระคุณมากๆครับ